สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมอินดี้นะ ซึ่งแบบว่าดูภาพก็น่ากลัวดีใช่ไหม เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกม สยองขวัญของอินโดนะ ซึ่งอ่านภาษาอินโดไม่เป็นนะ ก็อ่านตามภาษาอังกฤษก็ประมาณว่า Cerita Mistisku ซึ่งแปลว่าเรื่องราวลึกลับ ประมาณเนี้ย ตอนอาวา ซึ่ง อาวาอาจจะเป็นชื่อคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เราไปลองเล่นกันดูดีกว่าว่ามันน่ากลัวแค่ไหนนะ ไป
Ini adalah cerita nyata dari kediamanku di Depok.
นี่เป็นเรื่องจริง
Cerita ini sudah menjadi rumor di daerah tempat tinggalku.
จากที่ ชาวเดปกนะ แบบว่าที่บ้านหมู่บ้านเดปกอะไรประมาณเนี้ยที่พัก ซึ่งเรื่องราวเนี้ยนะ มันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับหมู่ชาวบ้านแถวนั้นนะ
Banyak warga yang membicarakan tentang hal ini karena kejadian yang menakutkan.
ผู้คนมากมายพูดถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องที่น่ากลัว กลัวเหรอ
Sebagian warga ada yang diteror oleh hantu.
มี
Ada kaitannya dengan mayat
คนมากมายที่ถูกผีหลอกนะ
yang ditemukan membusuk di dalam rumah
ซึ่ง
salah satu warga.
เกี่ยวกับศพที่พบและแบบกำลังเน่าเลยอยู่ข้างบ้านหลังหนึ่งนะ โอ้โห นี่เขาเก็บศพกันเนาะ
Dan ini awal mula kejadian menyeramkan itu terjadi.
ซึ่งนี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความน่ากลัวในเรื่องนี้นะ โอเค ร่างกายกำลังค่อยๆเน่าแล้วอ่ะ คุณฮาจิเรา ฮาจินี่ภาษา <laughs> แบบอินโดไม่รู้ออกเสียงไงนะ อาจจะฮาจิ ฮาจิ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะฝังเลยไหมครับ ข้อหนึ่งก็คือ ม้วนแล้วก็ รีบห่อศพแล้วก็รีบฝังเลย รีบมาก อันที่สองคือทำความสะอาดก่อน เอ้ย เราทำครั้งเดียวนะ เราทำให้ดีก่อน เรา ทำความสะอาดให้เขาก่อน เอ้า Game over อะไรครับเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าหวังดีแล้วตายเลย ที่อินโดเขาไม่ล้างศพกันเหรอ โอเค เราก็ฝังเลยแล้วกัน ฝังเลยอ่ะ เพราะว่าแบบ คือมันเฮี้ยน มันเฮี้ยน ได้ การฝังศพนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็กลับไปที่บ้านแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับบ้านแล้ว เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นใครครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เสียงใครตามฉันมานะโอ้โหชิบหายแล้วฉันต้องไปเช็คเสียงซะหน่อยแล้วโอ้ไม่เช็คดีไหม ข้อ1ไม่สนใจแล้วกลับบ้านข้อ2เช็ค behind กู quick save ก่อนเลย <laughs> เช็ค game over quick load สิครับ yes กลับบ้าน <laughs> โอ้โหฉันรีบกลับบ้านดีกว่าผีมันจะหลอกเฮ้ย quick save <laughs> ถนนมันเงียบมากเลยอ่ะ <laughs> มันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะ ก็เข้าใจได้แหละว่าทุกคนน่ะเพิ่งกลับไปแล้วก็รีบนอนสินะ ฉันก็เพิ่งมาจากสุสาน <laughs> รู้สึกแบบว่ามีอะไรบางอย่างตามมานะหรือว่าถูกผีหลอก โอ้โหอุตส่าห์ฝังให้แล้วยังเอาอะไรอีกเนี่ย ข้อ1สวดมนต์ข้อ2เดินต่อไป quick save สวดมนต์เฮ้ยอาเมน เต็มหน้ากูเลย คือเราต้อง ไม่สนใจอะไรนะเราต้อง ignore อย่างเดียวโอ้ฉันไม่สนใจฉันรีบไปดีกว่ากลับบ้านกลับบ้าน มาถึงหน้าบ้านแล้วโอเคหน้าบ้านก็ดูไทยๆนะมันโซนเอเชียมันคล้ายๆกันเนาะ โอ้โหเดินมาซะเหนื่อยเลยอ่ะอยู่ไกลสุสานเหมือนกันนะโอเคถึงเวลาพักแล้วล่ะ เข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วไปซื้อของซื้อกาแฟกลับเข้าไปในบ้านเลย quick save ก่อนเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันไปโดนหลอกที่ร้านกาแฟซวยเลย โอ้โหมันดึกแล้วแต่ก็หิวอ่ะเฮ้ยนี่นายต้องไปซื้อ <laughs> บะหมี่โกเล็งมาเนี่ย <laughs> โอ้โหมีของกินในครัวไหมนะ ข้อ1ไปครัว หาของกินข้อ2ไปนอนไปครัวสิครับหิวก็ต้องไปครัวไม่มีของกินเลย สงสัยต้องไปที่ห้องนอนแล้วล่ะ อะไร ไปนอน ไปนอนก็ได้โอเคฉันเหนื่อยมากเลยฉันต้องรีบนอนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นไม่ไหว อีกแล้ว มันมีแค่2ช้อยนะแต่เราจะเลือกตอบผิดตลอดอย่างนี้ไม่ได้นะข้อ1สวดมนต์ก่อนนอนข้อ2คือนอนเลยนอนเลยกูว่านอนอะไรกูนอนเลยก็มีปัญหา
Setelah merasakan peristiwa ini, Pak Haji Akbar meminta para warga untuk berkumpul
โอ้ โหหลังจากที่ เจออย่างนี้เนี่ยคุณ ฮัจจี้อาบัก
kembali.
อักบาเนี่ย ก็รีบเรียกรวมพลเลยอ่ะโอ้โหผู้ใหญ่ ลีตีกองประชุม
Pak Haji Akbar dan warga sudah sepakat untuk membongkar kembali makam tersebut.
ทุกคนน่ะ ตกลงกันว่าต้อง รีบขุดศพขึ้นมาแล้วล่ะเอามาทำพิธีใหม่
Pak Haji Akbar mengingat bahwa ia mengubur mayat itu dengan cara yang kurang baik
ซึ่งแบบพวกเรา
dan juga dia ingat satu hal.
อ่ะรีบ ไปหน่อยศพก็ไม่ ล้างไม่ทำความ
Satu hal yang Pak Haji Akbar lupa lakukan adalah
สะอาดให้เรียบร้อยอ่ะ เขาก็เลยนึกถึงสิ่งสำคัญขึ้นมาได้นะ
membuka tali pocongnya. The end.
เขาลืมผูก แกะเชือกเอ้ยแกะเชือกไม่ผูกเชือก untie เขาลืมแกะอะไรสักอย่าง จบ ครับ back to menu เฮ้ย ก็บอกแล้วว่าให้ทำดีๆมันก็รีบเอาลงไปฝังมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ โอเคนะ <laughs> สรุปแล้วมันน่ากลัวไหมเนี่ย <laughs> ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย